ครับ
ไปสายถัดไปเลยครับ
ครับไปสายถัดไปนะครับอำนาจเจริญนะครับ คุณชัยมานพบอกว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องหนี้สินบัตรเครดิตนะครับ สวัสดีครับ คุณชัยมานพครับ
สวัสดีครับอาจารย์ถนอมและคุณบินครับ
ครับ อาจารย์ณรงค์ด้วยนะครับ
อาจารย์ณรงค์นะครับคุณชัยมานพเนี่ยถูกฟ้องหรือยังถามตรงนี้ก่อน
โอ้ยังครับยังผ่อนอยู่ครับ
ยังผ่อนอยู่เป็นหนี้บัตรอยู่กี่ใบ
เป็นหนี้บัตร เครดิต6ใบบัตรเงินสด4ใบรวม10ใบยอดประมาณ550,000ตอนนี้ส่งเฉพาะดอกเดือนละ13,000
พี่บัตรเครดิต6ใบผัดสินเชื่อส่วนบุคคลอีก4ใบ พี่สุดยอดเลยนะพี่ไปเอาเงินมาทำอะไรเนี่ยผมถามพี่หน่อยเป็นความรู้หน่อยครับพี่
โอ้ ก็กดไปเรื่อยๆแหละคุณถนอมผมรับราชการเกษียณแล้ว
โอ
โอ้
แล้วเงินบำเหน็จบำนาญมันไม่พอชำระใช่ไหม
้เงินบำนาญ
จ่ายได้แต่ขั้นต่ำใช่ไหมเนี่ย
ไปขั้นต่ำแล้วก็กดมาจ่ายบัตรต่อไปควงกันสรุปว่าใช้เฉพาะดอกเดือนละ13,000อ่ะ
เอาใบหนึ่งกดใบหนึ่งมาใช้หมดกดใบสองไปใช้ใบหนึ่งกดใบสามมาใช้ใบสองกดใบสี่มาใช้ใบสามอยู่อย่างเงี้ยวนมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อืม
ครับผม
ผมบอกเลยนะผมพูดมาตลอดเรื่องนี้อย่าทำแบบนี้นะครับวันพอมันน็อกรอบเข้ามาปั๊บเรียบร้อยเลยไปต่อไม่ได้นะครับ
อืม
มันน็อกอยู่แล้วครับซึ่งมันเป็นวิธีการไม่ควรทำเพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอาจารย์
ครับ
ไม่แน่ใจ
16% ดอกเบี้ย
16หรือ18นะพี่ถนอมประมาณนั้นนะครับ
ตอนนี้เขา
แล้วถ้านัดอีกก็23นะ
รัฐบาลลดให้เหลือ16ครับจาก 18 ดอกเบี้ยบัตรเครดิต
อ๋อโอเคครับใช่ใช่ นั่นครับ
16% ดอกเบี้ยบัตรสินเชื่อกดเงินสดนี่
ครับ 3ไหมอาจารย์ 23อ่ะโอ้25เลยเหรอ
25% 24เมื่อก่อนมันสูงสุด
เออ
28 นะ
อืม
ใช่ครับประมาณนั้นครับที่ทราบครับผม
เพราะฉะนั้นมันจะ มีทำธุรกิจอะไรได้ผลตอบแทนตั้ง20กว่าเปอร์เซ็นต์ในอาจารย์ยุคนี้นะ
เออ แบบถูกกฎหมายด้วยนะ
ครับผม
ใช่แบบต้องทำธุรกิจอ่ะถึงจะเอาเงินมาผ่อนตรงนี้ได้เพราะงั้นสิ่งนี้อย่าทำนะโอเคอันนี้พูดกันให้จำว่าเข้าใจว่าเราไม่ควรทำแบบนี้นะครับมีบัตรใบเดียวไม่มีก็จบแค่บัตรเดียวนั้นแหละครับ
อืม อืม อืม
ทีนี้พอคุณมีปัญหาตอนนี้ยังผ่อนในขั้นต่ำซึ่งการผ่อนขั้นต่ำนี่หารู้ไหมว่าเวลาคำนวณดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยธนาคารชอบมากนะครับ
ครับ
ผ่อนขั้นต่ำเนี่ย
อืม
นะครับ 5% 10% ผ่อนอยู่แค่นี้ นะ แล้วมันก็ดอกเบี้ยก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะคุณจ่ายแค่ขั้นต่ำ
ใช่ ใช่
ไม่มีวันหมดด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วคุณจะทำบัตรใบต่อไป
ใช่ไอ้หนี้ที่มีอยู่ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
หายไปนิดเดียวครับ
ใช่ นั้นคุณชัยมานพจะถามว่ายังไงครับจะถามว่าไง
ผมจะถามข้อหนึ่งมันมีหน่วยงานไหนไหมที่จะรวมหนี้ได้แล้วจ่ายทางเดียวแล้วข้อสองถ้าไม่มีผมจะปล่อยให้เขาฟ้องจะเป็นยังไงบ้างครับ
คำว่าปล่อยเขาฟ้องเนี่ยมีทรัพย์สินให้เขายึดไหมตอบตรงนี้ก่อนมีไม่มี
ไม่มีเลยครับไม่มีมีแต่เงินปันผลปีละ20,000แล้วก็เงินเดือนเต็ม27,000ผมกู้เงินไอ้อะไรไอ้กู้เงินตายมาก็เหลือเงินเดือนเหลือ19,000
อืม
แต่หลักทรัพย์ไม่มีเลยรถบ้านไม่มีเลย
โอเคโอเคคุณผู้ชมฟังเคสนี้ให้ดีนะเดี๋ยวผมให้อาจารย์ได้ช่วยอธิบายเป็นเคสกรณีศึกษานะครับบาง
ครับ
ครับ
คนสมมติพอเป็นหนี้เขาปั๊บรู้ว่าเขาจะถูกฟ้องนะรีบยักย้ายถ่ายเทรีบโอนทรัพย์สินโอนให้ลูกบ้างเอาไป ขายบ้างโอนให้เขาบ้างตอนนี้เขายังไม่ฟ้องนะแต่ถามว่าทำได้หรือไม่จะโอกาสจะถูกเจอข้อหาโกงเจ้าหนี้หรือไม่เดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้ครอบคลุมในเคสนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
อืม
เอาทีนี้
ได้ครับ
คุณชัยมานพบอกว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่จะแก้หนี้บัตรเครดิตให้ผมได้โอเคไหมรวมหนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้คุณยังไม่เป็นหนี้เสียเพราะคุณยังผ่อนชำระอยู่ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
ผมขออนุญาตอาจารย์แจ้งตรงนี้นะครับ
เชิญครับเชิญ
คุณติดต่อบริษัทแซมนะครับบริษัทสินทรัพย์สุขุมวิทนะเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยนะ
เชิญครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์
ขออนุญาตครับผมขออนุญาตครับผมเคยติดต่อไปประมาณ
เดี๋ ยว ฮะ
2 ปีที่แล้วตามที่อาจารย์ถนอมแนะนำเขาบอกต้องเป็นหนี้เสียเท่านั้นถึงจะเข้าองค์ประกอบ
อ๋อครับ เนี่ยแซมมันก่อนที่ธนาคารมาบอกเขา
เดี๋ยว ใช่ใช่เพราะ
ต้อง
คืออย่างนี้คือ
NPL มีเวลาพี่ถนอมช่วงนั้น3 ปี
ใช่คือ
ช่วงมี NPL ก่อนเดือนด้วยก็บอกก่อนเดือนไหนเดือนไหน
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
คืออย่างนี้คุณชัยมานพครับ
ครับ
เมื่อมันยังเป็นหนี้ดีตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้ดีอยู่คุณยังชำระกับธนาคาร
อืม
เมื่อชำระธนาคารหนี้มันยังอยู่กับธนาคารผู้ออกบัตร แต่ว่าพอเป็นหนี้เสียปั๊บเนี่ยพอเป็นหนี้เสียปั๊บเนี่ยคือ90วันเป็นหนี้เสียปั๊บเนี่ย แซมนี่ก็จะมารับหนี้ก้อนนี้ไปบริหารจัดการ
อืม
นั่นแหละครับถึงจะไปอยู่กับแซมทีนี้ถ้าถามว่าณขณะนี้มีใครช่วยมารับตรงนี้นี่ได้บ้างแล้วคุณจะจ่ายทีเดียว ก็มีแต่แซมแหละแต่ต้องเป็นหนี้เสียถ้ายังไม่เสีย
อืม
อืม
แซมก็ยังมาทำไม่ได้เพราะว่า แซมไม่ใช่ธนาคาร
ครับ
ก็คุณชัยมานพคุณติดต่อไป1212โทษที ติดต่อ1213ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
ศูนย์ช่วยเหลือผู้
ครับศูนย์คุ้มครองสิทธิ์ศูนย์คุ้มครองสิทธิ์ นั่นนะสิทธิ
ใช้
ตรงนี้เนาะ
ผลิตทางการเงิน
นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
คุณโทรไปปรึกษาทางแบงก์ชาติก่อน
ครับ
ครับ
1213นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นหนี้เสียแล้ว1443คือแซม
ครับ
แต่ถ้าคุณยังผ่อน
1443แซม
แซมใช่แต่ถ้าคุณยังผ่อนอยู่ยังไม่เป็นหนี้เสียยังใช้แซมไม่ได้แต่พอเป็นหนี้เสีย
ครับ ครับ
NPL ปั๊บจากแบงก์ก็กลายเป็นแซมเพราะแซมก็จะดูแลแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตนะครับแล้วก็ผ่อนส่งระยะยาว10 ปี นะครับผ่อนต้นได้ ครบก็ยกดอกให้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับในส่วนนี้นะ
ครับ
ครับ
จะถามอะไรต่อไหม
อ่า แซมจะเข้ามาเองใช่ไหมครับ
อีกทางนึง คุณพี่ครับผมถามนิดคุณพี่มีเงินเหลืออยู่19,000แล้วมีเงินปันผลปีละ20,000มีเงินญาติบ้างไหมที่พอจะหาเงินก้อน500,000ไปปิดให้หมดแล้วคุณพี่ก็เป็นหนี้รายเดียวในด้านของหนี้ของญาตินะครับ
ผม
พอมีโอกาสนะครับแต่
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
ดอกเบี้ยไม่ผิดกฎหมายนะไม่ใช่แนะนำให้ยืมหนี้นอกระบบนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีนะโอเคครับ
ครับ
ยอมแล้ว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 ครับยอ
เชิญครับคำถามต่อไป คำถามต่อไปเชิญเลยครับครับ
มก็คือยอมให้เขาฟ้องแล้วถ้าไม่มีก็ต้องยอมให้เขาฟ้องถูกไหมครับคุณชัยมานพ
ถูกครับ
โอเคถ้าคุณยอมให้เขาฟ้องทีนี้คุณฟังอาจารย์พูด
ครับ
อืม
ทีนี้ครับ
ได้ครับในกรณียอมให้เขาฟ้อง
พอคุณเป็นหนี้แล้วก็ฟ้องเขาฟ้องเสร็จปั๊บเนี่ยหนึ่งแกเป็นข้าราชการบำนาญนะครับมีเงินอยู่สองก้อนอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อสักครู่นี้เชิญเลยครับเขาจะยึดอะไรได้บ้าง
ครับผมก็ถ้าไม่มีทรัพย์สินให้ยึดอายัดนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของการที่เงินเดือนและไม่เงินบำนาญเข้าไปในบัญชีนะครับต่อไปเนี่ยเพราะเงินเดือนเงินบัญชีเขาก็เข้าบัญชีคุณเต็มนั่นแหละครับแต่พอถึงเวลาเจ้าหนี้รู้ว่าคุณมีบัญชีเงินฝากธนาคารเขาก็ต้องพิสูจน์เขาต้องยึดอายัดก่อน พอยึดอายัดเสร็จนะครับคนก็ต้องพิสูจน์ว่าเงินนี้เป็นเงินที่คุณมาจากบัญชีบำนาญหรือเงินเดือนที่กฎหมายห้ามยึดอายัด แต่ศาลเองก็ต้องมีอำนาจพิจารณาเนาะว่าอะไรบ้างที่เป็นเงินเดือนเข้าบัญชีคุณแล้วเนี่ยพอแก่ฐานานุรูป บางทีศาลอาจจะพิจารณาหรือทางนู้นเขาอาจจะขอยึดหรือนำส่งให้เขาบ้างบางส่วนแล้วให้กันเอาไว้เป็นเงินที่คุณใช้งานประโยชน์เนี่ยพอฐานานุรูปตรงนี้ก็อาจเป็นไปได้ นะครับอันที่สองก็คือเงินปันผลแหละครับที่เงินได้มาเนี่ยมันมีสิทธิ์เหมือนกันนะถ้าเงินเข้าบัญชีก็มีสิทธิ์ที่จะให้เจ้าหนี้ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ที่จ่ายเงินปันผลนั้นเนี่ยนะครับส่งเงินนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ให้กับเจ้าหนี้ได้ นั่นคือสิ่งที่เขามีสิทธิ์ทำได้ถ้าเขาฟ้องคดีและเขาชนะคดีนะครับแล้วมีคำพิพากษา ในส่วนที่พี่ถนอมถามเพิ่มเติมทีเดียวเลยว่าหากคนที่เป็นหนี้อยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้ววันนี้เรายอมแล้วเราไม่จ่ายแล้ว
ครับ
เราก็รีบโอนจำหน่ายทรัพย์สินนะครับเราก็รู้อยู่นะว่าเราเองเนี่ยอยู่ในเข้าข่ายที่เขาจะทวงถามหนี้ได้หรืออยู่ในเกณฑ์ที่เขาจะฟ้องบังคับคดีได้แล้วเราจำหน่ายจ่ายโอนนะครับซึ่งตรงนี้มีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะครับบางคนบอกว่าโอ้เขายังไม่ทวงเขายังไม่ทำอะไรเลยแต่เราดูอยู่ว่าเราเนี่ยอยู่ในฐานะที่ตกเป็นหนี้ซึ่งในตรงนั้นนะครับคนจะตัดสินว่าตรงนี้มันถึงขนาดที่จำหน่ายจ่ายโอนหรือยังนี่คือศาล
ครับ อืม
นะครับเราคิดเองไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าทำเลยครับในกรณีที่เรามองว่ารีบโอนซะก่อนนะครับเดี๋ยวเขาทวงหนี้มาแล้วก็ยังไม่ทวงตอนนี้โอนเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าคุณเนี่ยตั้งใจอยู่โอนก่อนที่จะไม่จ่ายหนี้ภายใน3
ครับ
เดือน5 เดือนเนี่ยศาลจะพิจารณาเองว่าตั้งใจจะโกงเจ้าหนี้หรือเปล่าซึ่งมีโทษอาญาจำคุกแล้วก็ปรับนะครับตรงนั้นนะครับ
อืม ครับจะขายบุคคลภายนอกก็ดีแต่ถ้าขายบุคคลภายนอกคนภายนอกซื้อไปโดยสุจริตอันนั้นเขาได้ไปใช่ไหมแต่ว่าคนขายนี่ไม่พ้นผิดใช่ไหมครับอ่า
ครับ อันนั้นเขาได้ครับใช่ครับ แต่ว่าคนขายนี่เจตนาโกงเจ้าหนี้หรือไม่ถ้าเกิดให้โดยเสน่หาเนี่ยให้สันนิษฐานไว้สมมติก็โดนฉ้อฉลเพิกถอนกลับมาครับ
ครับ
ถ้ามีค่าตอบแทนก็ต้องสุจริตและเสียค่าตอบแทนครับผม
อย่างเช่น อย่างเช่นโอนให้ลูกไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ให้โดยเสน่หาครับพี่ถนอมอันนี้ต้อง
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะถูกกลับมาได้ นะครับแล้วถ้าลูกรู้ด้วยเนี่ยก็จะร่วมกันโกงเจ้าหนี้ครับพี่ถนอม
อ่าใช่ อ้าวทีนี้ล่ะครับ
นั่นแหละยุ่งเลยครับพี่
อืม
<laughs> จะโดนทั้งพ่อทั้งลูก
จะไม่รู้ก็ไม่ได้อะก็พ่อก็รู้ว่าพ่อมีหนี้โอนให้ลูกซะก่อนอ่ะรู้อ่ะโดนทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยทีนี้นะ
ใช่ครับจะร่วมกันนะครับหรือไม่แน่เราเป็นคนภายนอกก็เหมือนกันแกล้งเป็นหนี้ครับพี่ถนอมเอ้ยผมเป็นหนี้พี่ถนอมอยู่พี่ถนอมจะฟ้องคุณบินทำสัญญากับผมหน่อยได้ไหมสัก300,000เดี๋ยวผมเป็นหนี้คุณบินก็ไปฟ้องคุณบินฟ้องเสร็จคุณบินยึดเลย
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็เหมือนกันครับคุณบินกับผมก็จะโดนด้วยกันทั้งคู่คือสมยอมเป็นหนี้กับคนนอกครับครับผมแล้วก็ตั้งใจฟ้องด่วนเลยอย่างเงี้ยนะครับฟ้องเร็วเลยฟ้องก่อนยึดทรัพย์ก่อนพี่ถนอมไม่ทันได้ฟ้องเฉลี่ยหนี้ไม่ทันครับ
อ่า อืม อืม ครับ
อืม
คราวนั้นคือ
นี่คือวิธีการของลูกหนี้ที่
จงใจ
วิธีการ
พลาดมัน
จงใจทุจริตเลยเจ้าหนี้ใช่ไหม
ต้องครับ จำหน่ายจ่ายโอนครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อะไร เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเขายังไม่ฟ้องงั้นโอนได้ขายได้ใช่คนขายได้คนซื้อเขาซื้อโดยสุจริตเขาได้ทรัพย์ไปแต่ว่า
ต้องครับ
อืม
ความผิดของคุณไม่พ้น
ครับ
ครับ
นะครับ ชัดเจนมากเรื่องนี้นะ
ครับ
คุณชัยมานพเข้าใจแล้วนะพี่นะ
ขอถามคำถามสุดท้ายครับคิดว่าเงินเดือน19,000นี่เขาจะมาเอาของเราไปชำระหนี้ได้ไหมครับ
ครับ
คิดว่า
ยังไม่หมดนะพี่ไม่ได้แน่นอนครับคือได้เนี่ยได้ไม่หมดแน่นอนครับพี่ นะครับจริงๆมันต้องห้ามบังคับคดีแต่พอถึงอยู่ในบัญชีธนาคารเนี่ยเขาจะไต่สวนนะครับถ้าเขาจะให้ยึดพี่นะครับศาลจะเป็นคนกำหนดว่าจะให้เหลือพี่เดือนละหมื่นเดือนละ12,000เดือนเท่าไหร่ยังไงเนี่ยต้องเป็นศาลเป็นผู้กำหนดครับพี่ครับ
ครับ อาจารย์ที่
ถ้าพี่ ครับ
เดิมก็คือว่าถ้าคุณมีหนี้คุณถ้าคุณมีรายได้ไม่เกิน20,000 บาทยึดอะไรบังคับยึด อะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิน20,000 บาทได้ในส่วนเกินตรงนั้นเทียบกับกรณีนี้ยังไงครับอาจารย์
ใช่ครับ ใกล้เคียงกันครับคือตรงนี้ครับเพราะเดี๋ยวจะมีเงินปันผลมีเงินอะไรเข้าไปในบัญชีเนี่ยมันต้องไปพิสูจน์กันในบัญชีว่าเงินมาจากไหนอย่างไรส่วนไหนเขายึดแน่นอนครับพี่ถนอมผมเป็นเจ้าหนี้ผมอายัดบัญชีธนาคารก่อนเลย
อืม อืม ครับ
เราต้องไปยื่นคัดค้านภายใน14วัน
ครับ
แล้วศาลจะไต่สวนว่านี่เงินอะไรนี่เงินอะไรแล้วเงินอะไรที่พอแก่ฐานานุรูปให้คุณได้แค่เท่าไหร่ที่เหลือต้องส่งอย่างเงี้ยครับศาลจะต้องไต่สวนและศาลจะสั่งคราวนี้เมื่อศาลสั่งเนี่ยคราวนี้เราก็ต้องยอมรับตามคำสั่งศาลนั้น
ครับ อ่า ครับ
นะครับแล้วมันก็เป็นผลผูกพันไปครับผม
ครับ
ครับ
โอเคชัดเจนแล้วครับคุณชัยมานพสวัสดีนะครับ
อืม
ครับผม
ลุงครับเลิกนะอย่าทำไปต่อไปนะลุงนะ
ครับครับ